ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจ
นางสุชาดา แสงสุกวาว ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน หัวหน้างานธุรการ กลุ่มงานบริหารทั่วไป ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการเมื่อปี พ.ศ. 2532 ที่โรงพยาบาลป่าติ้ว อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เมื่อปี พ.ศ. 2536 จนถึงปัจจุบัน ย้ายมาปฏิบัติราชการ
สวมเครื่องแบบสม
ที่โรงพยาบาลตาลสุม อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี
ญาข้าราชกา ร
ในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน
และได้ทำภา ระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ ติตาภรณ์ช้างเผือก
แห่งไทย
และเหรียญจักรพรรดิมาลา
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
คติประจำใจ อย่าไปคาดหวังอะไรกับสิ่งที่ยังไม่ได้ลงมือทำ
เหมือนคำสัตย์สัญ
รวมอายุราชการ 36 ปี
ญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศ
นางสาววิไลวรรณบุญจะชม
หลักธรรมค้ำใจ
ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
ในเกียรติยศและศักดิ์ศรี
กลุ่มงานการพยาบาล
จะเดินตามรอยเท้า
ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการเมื่อปีพ.ศ. 2530 ที่โรงพยาบาลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี จนถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา
ของชีวิตคนหนึ่งคน
รวมอายุราชการ 38 ปี
ตนได้ทำอะไร
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ชะไหนเลย ไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพา เธอมา อีกครั้ง